ง เอ้ยเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉัน
เป็นแม่เพลงพื้นบ้านก็เด่นนะคะ แล้วก็เมื่อเข้าสู่วงการลูกทุ่งก็ได้รับความนิยม จนมีลูกศิษย์ลูกหามากมายค่ะ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศมาสมัครร้องสมัครเล่นนะคะ เพื่อสืบสานวัฒนธรรมบันเทิงของไทยอย่างอีแซวลำตัดหรือว่าแหล่อย่างที่แม่ขวัญจิตศรีประจันถนัดค่ะ ก็ครบเครื่องนะคะในงานเพลงลูกผสม เพราะว่าศิลปินแห่งชาติท่านนี้นำเพลงลูกทุ่ง
โต้กันนะมันน่าจะตีฝ่ายละเท่าๆกัน
มาผสานท่วงทำนองเพลงพื้นบ้านได้อย่างลงตัว
5.5 ชายก็สัก5อะไรเงี้ยแต่ทีนี้ว่า
ทำให้กว่า 60 ปีในวงการค่ะแม่ขวัญจิตค่ะผลงานเพลงดังมาแล้วนับไม่ถ้วน
ยังเด็กบางคนพอเรียนแล้วเก่งแล้วล่ะ ก็จะมาได้แต่ตอนปิดเทอม
รวมไปถึงงานภาพยนตร์ละครแล้วก็คอนเสิร์ตด้วยนะคะ ส่วนอีกท่านหนึ่งค่ะ ท่านนี้โตมากับวงการการแสดงพื้นบ้านตั้งแต่จำความได้ เพราะว่าขึ้นแสดงลิเกเมื่อไหร่ พี่นพรัตน์ไม้หอมค่ะ ต้องนำเพลงฉ่อยหรือว่าลำตัดมาร้องตอนเข้าบทเกี้ยวนางตลอด ไม่ต่างจากเพื่อนร่วมอาชีพอย่างพี่แกะวัฒนาอนันต์นะคะ ที่ความสามารถรอบด้านจริงๆ จนไปเข้าตาในห้างค่ายดังค่ะ ก็เข้าสู่วงการเพลงในฐานะพระเอกลิเกลูกทุ่ง ชวนคุณผู้ชมมาหวนบรรยากาศฟังเพลงพื้นบ้านนะคะ ผสมผสานเพลงลูกทุ่งจากศิลปินดัง แล้วก็มีอีกหนึ่งสาวใหญ่ค่ะ คุณจันทราธีรวรรณอดีตนางเอกลิเกรุ่นเก่านะคะ เจ้าของเพลงดังสาวส่งฮาร์ทเราเจอกันเวลาเดิมนะคะ 15 นาฬิการายการสารพันลั่นทุ่งบางเขน เสาร์นี้ 5 มิถุนายนค่ะ
แถมยังไม่หมดนี่หลวง